สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำมะเขือเทศอบแห้งกันนะคะ ก็พอดีว่ามีมะเขือเทศในฤดูนี้มะเขือเทศเยอะ แล้วก็ ถ้าทำทานเองเนี่ย จะอร่อยกว่า ก็สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยนะคะมะเขือเทศก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ก็คือว่าเตาอบแห้งนั่นเองนะคะ จะเป็นประเภทไหนก็ได้นะคะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ วิธีใช้ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะ มีบอก ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็คือเริ่มแรกก็คือว่าล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น บาง คือไม่ให้หนามากนะคะ แล้วก็ไม่บางมากนะคะ ก็เรียงใส่ถาดเลยนะคะ ก็คือว่าเครื่อง เตาอบแห้งของเราเนี่ยก็แล้วแต่ว่า ประเภทไหนนะคะ เพื่อนๆมีประเภทไหนก็คือว่าส่วนใหญ่เขาก็จะบอกนะคะ บอกอุณหภูมิแล้วก็ลักษณะว่าอุณหภูมินี้คือใช้อบ ประเภทผักผลไม้หรือว่าจะเป็น เนื้อ เพราะว่าตัวนี้เขาทำเหมือนจะทำหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวอะไรพวกนี้ก็ได้เป็นเนื้อสัตว์ด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เรียงเข้าไปไม่ให้ซ้อนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เสร็จแล้วก็ตั้งอุณหภูมิได้เลยนะคะ แต่ของอ้อที่อ้อทำเนี่ยปกติเนี่ยจะทำคือข้ามคืนนะคะ ก็คือว่าที่ 135 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แล้วก็ ประมาณ 10 ชั่วโมงก็คือว่าข้ามคืนนะคะ ทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ พอเช้ามาแล้วก็มา เรา ก็ปิดเครื่องแล้วก็มาเปิดดูก็จะได้ลักษณะนี้คือพอดีนะคะ พอดีเลยนะคะ สีสวยงาม นะคะ ก็ เราก็ เก็บนะคะ collect แล้วก็ เตรียม โหลไว้ล้างให้สะอาดนะคะ ขนาดไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ ขวดโหล แล้วก็อ้อก็จะใส่ น้ำมันมะกอกนะคะ ก็จะเป็น Virgin Olive Oil ส่วนใหญ่ก็จะ ใส่เข้าไปแล้วก็จะใส่เครื่องเทศด้วยนะคะ จากที่เห็นไหมคะจะ พอดีเลยคือแห้งพอดี และทานแบบนี้เป็นสแน็คก็อร่อยมากเลยนะคะ ทานเป็นอาหารว่างนะคะ ไดเอทได้ด้วย อย่างหนึ่งเวลาที่เราทำเองนะคะ เราก็จะ รู้ว่า คือเราใส่อะไรไปบ้างนะคะ ที่เขาทำขายเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ สารกันเสียไหมหรือว่าเขาทำมานานเวลาเท่าไหร่แล้วกี่เดือนกี่ปีมันก็อยู่ในโหลนะคะ แต่ถ้าเราทำเองมันก็จะใหม่แล้วเราก็จะรู้ว่าเราทำเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อร่อยกว่าจริงๆ ถ้าหากว่านะคะเพื่อนๆสนใจลองทำดูนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ มะเขือเทศมันก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยสมมติผลไม้สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะคะ พวกเบอรี่ต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็เตรียมโหลล้างให้สะอาดนะคะขวดโหลอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาบรรจุใส่ลงในขวดโหล นะคะพอดีถ่ายจากมือถือก็จะสั่นนิดนึงนะคะเนี่ยเครื่องเทศก็แล้วแต่ใส่แต่อ้อจะใส่เป็นพวกอิตาเลียน เสร็จแล้วก็ มีกระเทียมดองนะคะ แล้วก็หั่นอ้อจะหั่นเข้าไป นะคะเนี่ยใส่เครื่องเทศเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมดองเข้าไปด้วยแล้วใส่ น้ำมันมะกอกลงไปให้เต็มโหลให้ท่วมนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาให้แน่นเนี่ย เก็บเข้าตู้เย็นนะคะอยู่ได้หลายเดือนอยู่ได้หลายเดือนทีเดียวแต่ส่วนใหญ่ถ้าทำเนี่ยก็ เอาออกมาทานกันบ่อยมากนะคะ บางทีก็ คือโหลหนึ่งเนี่ยก็ อาทิตย์หนึ่งก็หมดละภายใน1อาทิตย์ก็หมดละเพราะว่ามาทานกับสลัดนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ Virgin Olive Oil นะคะก็น้ำมันมะกอกนะคะใส่น้ำมันมะกอกนะคะควรจะใส่น้ำมันมะกอก สำหรับที่จะ เรียกว่า เดี๋ยวนะรักษา รสชาติแล้วก็สภาพของเขาเนาะแต่ถ้าหากว่าจะใส่ถุงนะคะ ซีลแล้วก็เข้าตู้แช่แข็งไปเลยก็ได้นะคะถ้าไม่ใส่น้ำมันมะกอกนะคะซีลแล้วก็เข้าแช่แข็งไว้เลยก็ได้ก็เวลาจะทานก็ออกมาให้ละลาย ก็ทานได้ก็เก็บได้นานเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วเราก็มาทานกับพวกเนี่ยนะคะเป็นอาหารว่างกับบิสกิตพวก ชีสพวกเนย ต่างๆนะคะ ค่ะก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูหนึ่งนะคะที่อาจจะถูกใจเพื่อนๆนะคะสำหรับมะเขือเทศอบแห้งนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่า เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ